ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของรถยนต์มือสองเหมือนเช่นเคยนะครับต้องบอกว่าแม้ว่าจะเกิดสถานการณ์ในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยงาน Fast Auto Show Thailand จะจัดอยู่ประมาณปลายเดือนมิถุนายนต้นเดือนกรกฎาคมแต่ว่าปีนี้ครับเจอเรื่องของโควิดเราก็จะไปเจอกันปลายเดือนตุลาคมย้ำนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาและ หนึ่ง พฤศจิกายน ห้า วันครับรถมือสองในงานรับประกันทุกคันพ่อค้ารถมือสองผู้ประกอบการรถมือสองที่เข้าไปในงานไม่แจ๋วจริงไม่ไปอยู่ในนั้นแน่นะครับเพราะฉะนั้นคัดแต่แจ๋วแจ๋วคัดเจ๋งเจ๋งเอาว่าดีที่สุดของประเทศไทยไปอยู่ในงานนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับวันนี้พามาพบกับหนึ่งในผู้ประกอบการรถยนต์มือสองซึ่งคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับอยู่กับงาน Fast Auto Show Thailand มาเนิ่นนานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายคนบอกช่วงนี้อยากซื้อรถ แต่ว่าแหมยังไม่อยากไปถึงงานเอาว่าวันนี้พามาชมถึงที่เต็นท์เลยมาที่ถนนกาญจนาภิเษกอยู่ที่วิสาร-ออโต้คาร์ครับ วันนี้ผมเลือกสามคัน นะผมดู list ปุ๊บผมเลือกสามคันเป็น Toyota ทั้งสามคันเลยนะครับ เอาว่ามีทั้ง Fortuner มีทั้ง Innova มีทั้ง Sienta ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับในตลาดรถมือสองเนี่ย คนที่ใช้รถประเภทครอบครัวอย่างพวก Toyota Sienta เนี่ย หากันเยอะนะครับแต่ว่าจะหาสภาพสวยๆราคาสมเหตุสมผลเนี่ยมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจอของดีก็เลยต้องจัดมาให้เริ่มจากคันนี้ครับคันนี้ต้องบอกว่า มี รถที่หลายๆคนถามหาคือ Toyota Fortuner คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่อง สองจุดแปด เป็น Navi ครับโอ้ราคาเปิดมาตอนนั้นเนี่ยป้ายแดงก็ต้องบอกล้านกว่าแน่นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคาเหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่งป้ายเขาแปะไว้เลยนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแต่ ติดต่อมาครับแล้วบอกว่าดูมาจากผม มีส่วนลดให้แน่นะครับ สภาพรถสวยเก็บงานรายละเอียดทุกอย่างมาค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถแบบอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งได้รับความนิยมอยู่ในท้องตลาด ขับง่าย สมบุกสมบันทนทานอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงดีถึงเวลาอยากจะเปลี่ยนมืออยากจะขายต่อเปลี่ยนรถคันต่อไปก็เปลี่ยนง่ายด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวเดินไปดูนะครับผมพาเดินไปดูอย่างที่บอกนอกจากตัวของ Fortuner คันนี้ เดี๋ยวพาไปดู Innova พาไปดู Sienta เพราะว่าตัวของ Fortuner เนี่ยนะครับอาจจะไม่ถูกใจสุภาพสตรี คือคนที่ เป็นผู้หญิงเนี่ย พอเปลี่ยนไปใช้รถพวก Fortuner เนี่ยนะจะมีข้อจำกัด คือเขาก็จะห่วงในเรื่องของ ทัศนวิสัยในการขับขี่ ขับแล้วมันจะถอยจอดได้ยังไงใช้งานเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมพาเดินไปดู เพราะว่าผมบอกแล้วว่าวันนี้ แฟนๆ Toyota พลาดไม่ได้เลย ผมเลือก Toyota มาให้เพราะว่า Toyota เนี่ยเป็นรถที่ซ่อมง่ายนะครับ ใช้ง่าย แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนมือในเรื่องของการขายต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ อ่า นี่ คันนี้นะครับเป็น Toyota Sienta เอาตัวเล็กมาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขยับไป Innova เดี๋ยวอีกคันหนึ่ง คนที่ชอบ Sienta ถามว่าชอบเพราะอะไร ชอบ Sienta เนี่ยเพราะว่าประตูสไลด์ นะครับ ผมต้องบอกก่อน Sienta เนี่ยเป็นประตูสไลด์ แล้วดูไซส์ของรถเนี่ย ผมพูดจริงๆ จอดเทียบกันเนี่ย พอๆกับ Vios พอๆกับ Altis เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ขับเนี่ยไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับ ใช้งานได้เลยสะดวกสบาย และถามว่าในตัวของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็คือเครื่องรถเก๋งนี่แหละ แต่ว่ามาใส่ไว้ในตัวของ Sienta ขับขี่ง่ายนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นประมาณ แปดแสน บาทนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ บอก สอง ปีเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ หกแสน กว่าบาท เขาตั้งเอาไว้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เนี่ย คุณมาต่อรองเงื่อนไขกับทางวิสารออโต้คาร์เขาเอานะครับ แต่สิ่งที่คุณยังได้อยู่เหมือนเดิมก็คือเรื่องของการรับประกัน เรื่องของคุณภาพของรถ เรื่องของการโอนทะเบียนได้แน่นอน ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการไฟไหม้ ไม่มีการชนหนักนะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมาตรฐานของผู้ประกอบการรถยนต์มือสอง ซึ่งอยู่ในงาน Fast Auto Show Thailand นะครับ ซึ่งบางคนบอกรับประกันแล้วไง รับประกันนะครับ แล้วมาคุยกับผู้จัดงาน ไม่ต้องไปทะเลาะกับพ่อค้า ไม่ต้องไปทะเลาะกับคนขายให้เสียเวลานะครับ รับประกันเสร็จปุ๊บ รถมีปัญหาติดต่อเรามา เรามีหน้าที่เป็นคนกลางคุยแก้ปัญหาให้นะครับ เดี๋ยวทะลุเข้าไปดูนะครับ มี Innova อยู่อีกคันหนึ่งอ่า ส่งมาดูคันนี้นะครับ คนที่อยากได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย จากตัวของ Sienta บอกขยับขึ้นมาหน่อย ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดเป็นอะไรฮะ ต้องเป็น Innova Innova เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นรถที่มีพื้นฐานนะครับ ต้องบอกงี้ มีพื้นฐาน โครงสร้างที่เราได้รับอานิสงส์ มาจาก อินโดนีเซีย คือรถพวกนี้เนี่ยในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขานิยมมากนะครับ ตามความเข้าใจผมนะ คือด้วยพื้นฐาน ของเอ่อคนที่เป็นมุสลิม ก็ครอบครัวใหญ่ เดินทางไปไหนก็ต้องนั่งกันไปเยอะๆ ขนของไปเยอะๆ เดินทางไกลๆนะครับ ถนนหนทางก็อาจจะบางช่วงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นต้องมีรถที่นั่งได้เยอะ นุ่มนวลสะดวกสบาย แต่ว่าแข็งแรงทนทาน ก็เลยเป็นที่มาของเจ้า Innova คันนี้นะครับ Innova คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ใครที่เคยดูตอนป้ายแดง ราคาต้องบอกว่านู่นเนี่ยประมาณแปดปลายปลายเก้านะครับแต่วันนี้รถปี สองพันสิบหก คันนี้เหลือประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆนะครับข้อดีของมันเลยผมบอกก่อน นั่งได้เยอะ สมบุกสมบัน แล้วก็กว้างขวางเพราะนั้นมันอยู่ step นี้นะครับวันนี้ step อยู่ที่ว่าเป็นสุภาพสตรีใช้เองเน้นใช้งานในเมืองเอาเซนต้าไป แต่ถ้าบอกว่าอยากจะนั่งแบบ feel รถเก๋งด้วยแต่เอาสะดวกสบายขึ้นมาหน่อยเอาอินโนวาไป แต่ถ้าอยากได้แบบอเนกประสงค์ลุยๆเอาสุดไปเลยนู่นเลยครับ Fortuner สองจุดแปด V Navy นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเสน่ห์ของรถยนต์มือสองนะครับแล้วผมย้ำนะครับ การที่ผมมาแนะนำผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมักจะมีคำถามคือเราต้องมั่นใจก่อนผมมั่นใจในผู้ประกอบการผมมั่นใจในวิสาร-ออโต้คาร์ผมมาแนะนำให้คุณผู้ชมติดต่อมารถแต่ละคันที่ผมแนะนำไปหรือแม้แต่กระทั่งมานะครับแล้วมาดูไม่แน่ใจ ส่งคำถามมาถามผมได้มีช่องทางการติดต่อหลากหลายเลยถามมาได้เลยครับมีผู้ชมผู้ฟังถามมาเยอะซื้อรถที่ไหนดีเจ้านี้ดีไหมผมบอกได้เลยว่าผมแนะนำให้ได้แต่ในความเข้าใจตรงกันนะครับเราบางคนธรรมดาเฮ้ยคุณบอมบอกหน่อยถ้ามาจากคุณบอมได้ส่วนลดไหมคือถ้าเขาลดได้เขาลดให้อยู่แล้วเขาขายให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเงื่อนไขดีที่สุดแน่นอนนะครับแต่ที่คุณมั่นใจได้คือคุณไม่ถูกย้อมแมวคุณได้รถมือสองที่ดีมีคุณภาพแน่นอนครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก วันนี้มานั่งอยู่ในรถยนต์ Mazda CX-3 นะครับซึ่งจัดว่าเป็นรถยนต์ crossover ที่ขับสนุกมากคันหนึ่งนะครับวันนี้ต้องบอก ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนเดิมก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับหลายคนบอกเอ๊ะ ซี เอ็กซ์ สาม ก็มีจำหน่ายอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาแบ่งเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ รุ่นด้วยกัน แล้วก็แบ่งเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง รุ่นคือตัวท็อปโดยในตัวของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยราคาก็แพงที่สุดมีรุ่นเดียวไม่มีออปชันให้เลือกใครอยากได้ดีเซลต้องซื้อรุ่นนั้นเลยคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาทโดยประมาณต้องบอกว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจในแง่ของราคาเพราะว่าในตัวของเครื่องยนต์เบนซินทั้งสี่รุ่นเนี่ยนะครับมีการปรับสัดส่วนราคาที่ถูกกว่าตัวตั้งเดิมรุ่นเดิมที่จำหน่ายสี่รุ่นเนี่ยก็มีราคาที่ถูกลดหลั่นกันลงมาตั้งแต่ระดับ สี่ห้าหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาทโดยประมาณโดยเฉพาะในตัวเริ่มต้นซึ่งใน Mazda CX-3 เดิมเนี่ยในตัวเริ่มต้นเนี่ยมีราคาอยู่ที่ แปดแสน กลางๆนะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสน เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทโดยประมาณเรียกว่าถูกลงไปเยอะแน่นอนครับในรุ่นที่ มีราคาถูกลงของรถยนต์ตามปกติทั่วๆไปก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าลดทอนสิ่งที่อาจจะไม่มีความจำเป็นหรือมีความจำเป็นน้อยนะครับอย่างเช่นในตัวของ ซี เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ก็มีการลดทอนในเรื่องของระบบ Lane Keeping นะครับคือเตือนว่าอยู่ในช่องทางเนี่ยเวลาออกนอกช่องทางก็มีเตือนเอ่อ Head Up Display อย่างเนี้ยมีการลดทอนพวกนี้ลงไปซึ่งถ้าถามผมว่าสิ่งที่ลดทอนลงไปบางคนก็อาจจะถูกใจก็ได้นะเพราะว่าตอนที่เขามีฟังก์ชันพวกนี้บางคนบอกโอ้เอาพวกนี้ออกได้ไหมแล้วทำราคาให้ถูกลงไปหน่อยนี่เป็นเป็นไม่กี่รุ่นเหมือนกันนะครับที่ผมเห็นบริษัทรถยนต์ทำแบบนี้นะฮะคือมีการตัดทอนออปชันลงไปบางคนบอกว่าก็เขาใส่มาให้ไม่สามารถจะลดไม่สามารถจะถอดออกได้แต่ว่า Mazda ทำให้เห็นแล้วว่าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีเสียงสะท้อนกลับมา Mazda ก็ทำให้รูปลักษณ์รูปทรงหน้าตาเนี่ยก็ยังเป็น crossover ในสไตล์ปราดเปรียวออกแบบมาได้โดดเด่นสวยงามในเรื่องของสรีระรูปทรงต่างๆนี่ต้องบอกว่าทะมัดทะแมงโฉบเฉี่ยวเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้านะครับแรงบิดก็ระดับ สองร้อย นิวตันเมตรนอกจากนี้มีระบบ G Vectoring Control คือบางคนบอกเฮ้ยตัดออกไปเยอะแต่เนื้อหาสาระเขาไม่ได้ตัดออกนะนะครับไฮไลท์ของเขาคือเทคโนโลยี Skyactiv ระบบควบคุมการทรงตัวที่ทำให้รถเกิดอาการโคลงน้อยนะอธิบายอย่างนี้แล้วกันก็คือ จี วี ซี เนี่ย G Vectoring Control เนี่ยให้คนขับให้คนนั่งห้องโดยสารนี่เป็นศูนย์กลางเนี่ยก็ยังอยู่นะครับเรียกว่าหัวใจสำคัญนั้นอยู่ครบนะครับไม่ได้ตัดอะไรออกไปเลยเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูว่าอย่างที่ผมบอกไม่จำเป็นสำหรับบางคนหรือว่ามีความจำเป็นน้อยก็เอามันออกเพื่อทำให้ราคามันจับต้องได้ง่ายขึ้นห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าพอมันเป็นอารมณ์สปอร์ตปุ๊บก็นั่งสบายนะครับขับสนุกแผงคอนโซลตรงกลางเนี่ยเออมีปุ่มปรับโหมดจะเป็นโหมดปกติหรือเพื่อกดเป็นโหมดสปอร์ตแป๊บเดียวร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงรอบเครื่องยนต์ทะลุไป ห้าพัน รอบสบายๆปีผมกลับมาเป็นโหมดปกติรู้สึกได้เลยว่าการทำงานของเครื่องยนต์นั้นตัดวุบทันทีเพราะว่า มีการสั่งการไปจากกล่องควบคุมแล้วหัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์ในแบบทรงสปอร์ตนะครับเป็น short shift หัวเกียร์สั้นแบบนี้แล้วก็มีปุ่ม command ควบคุมหน้าจอตรงนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์ระบบเครื่องเสียงระบบความบันเทิงต่างๆตรงนี้ยังมีอยู่ให้ครบเหมือนเดิมที่สำคัญเลยคือประทานโทษพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัย multifunction ต้องบอกว่าการลดทอนของบางอย่างไม่ใช่ว่าคิดแต่ว่าเฮ้ยเอาถูกแล้วลดหวบไปทั้งหมดออปชั่นบางอย่างสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้สิ่งที่ยังเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับการใช้งานเรื่องความปลอดภัยอันนี้ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมสิ่งที่หลายคนสงสัยนะครับแล้วก็อาจจะมีคาใจว่าเอ๊ะเวลาลดทอนออปชั่นลงแบบนี้เนี่ยมันทำให้รถเนี่ยขับสนุกน้อยลงหรือเปล่าต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกหัวใจสำคัญยังอยู่เหมือนเดิมครับเครื่องเกียร์เทคโนโลยีระบบการเกาะถนนการควบคุมพวงมาลัยต่างๆอะไรความเป็น Mazda ความเป็นรถขับสนุกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอัตราเร่งยังดีเหมือนเดิมแล้วที่สำคัญเลยผมว่าพอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนที่อยากจะ ใช้ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นรุ่นยังมีสี่รุ่นย่อยเหมือนเดิมนะครับย้ำนะครับแล้วก็ลดหลั่นกันตามสเปคตามออปชั่นที่ลดหลั่นกันลงไปโดยในตัวท็อปเนี่ยตัวเครื่องยนต์เบนซินจากล้านแปดหมื่นกว่าบาทก็ลดน้อยลงมานะครับเหลือแต่ล้านต้นๆนิดๆเท่านั้นเองตัวกลางๆก็ลดหลั่นลงมาอย่างที่ผมบอกว่าลองไปดูครับลดหลั่นลงมากันโดยเฉลี่ยนะต้องบอกว่ามีตั้งแต่ สี่ห้าหมื่น บาทไปถึงประมาณ เก้าหมื่น บาทแสนบาทโดยประมาณก็ถือว่าเป็นรถ crossover ขับสนุกครับแล้วก็คล่องตัวที่สำคัญเลยคือเทคโนโลยียังให้มาเพียบเหมือนเดิมครับ สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับต้องบอกว่ายังเป็น crossover ซึ่ง หนึ่ง ขับสนุกครับด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G หลายคนบอกว่าต้องเครื่องดีเซลแต่ผมบอกอยู่เรื่อยๆว่าในตัวเครื่องยนต์ของ Mazda เนี่ยเครื่องเบนซินก็ขับสนุกได้ สอง การเกาะถนนช่วงล่างการควบคุมพวงมาลัยถือว่าดีทีเดียวการออกแบบในเรื่องของดีไซน์ทำให้ดูสวยงามยังไม่พอนะครับผมว่าเรื่องของการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีด้วยอย่างสุดท้ายเลยผมว่ามันเป็นองค์ประกอบโดยรวมแล้วยิ่งพอเป็นรุ่นใหม่ที่มีการปรับในเรื่องของออปชั่นปรับในเรื่องของราคาเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจตรงที่มันจับต้องได้ง่ายขึ้นต้องอย่าลืมนะครับว่าในตัวเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยณปัจจุบันนะครับในรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับในรุ่นปรับปรับปรุงใหม่เนี่ยไม่มีแล้วถ้ายังมีค้างอยู่ก็คงเป็นสต็อกเก่าแต่ว่าในตัวเบนซินสี่รุ่นเนี่ยมีการตัดออปชั่นออกนะครับต้องบอกออปชั่นที่ใช้น้อยหรือไม่จำเป็นก็เรียกว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนทำให้ราคามันถูกลงมาก็หลายหมื่นบาทไปจนถึงแสนบาทเลยทีเดียวก็ทำให้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นท้ายที่สุดผมอยากให้มองอย่างนี้ครับว่าเรื่องที่เป็นส่วนประกอบเช่นบางคนกลัวในเรื่องของการบริการหลังการขายวันนี้ต้องบอกว่า โชว์รูมผู้จำหน่าย Mazda ศูนย์บริการของ Mazda เนี่ยขยับขยายต้องบอกว่าแผ่อาณาเขตออกไปเยอะ รวมไปถึงโชว์รูมศูนย์บริการเดิมเนี่ยก็มีการปรับปรุงพัฒนามากขึ้น ทั้งในเรื่องของอะไหล่ทั้งในเรื่องของความว่องไวในเรื่องของ service รวมไปถึงอย่างมีอู่สีเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะรองรับลูกค้า Mazda ที่เติบโตขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับท้ายที่สุดตัวที่ชี้วัดได้เป็นอย่างดีก็คือยอดจำหน่ายของรถยนต์ Mazda นั่นเองนะครับในช่วง สี่ห้า ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ายอดจำหน่ายของรถยนต์ Mazda เติบโตอย่างต่อเนื่องบางทีต้องบอกว่าสวนกระแสที่ยอดจำหน่ายรถยนต์ตกลงด้วยซ้ำไปก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับแล้วรถประเภทนี้ล่ะครับผมอยากแนะนำว่าเหมาะเหมาะกับสุภาพสตรีเหมาะกับบรรดาน้องๆนิสิตนักศึกษาเรียกว่าผู้หญิงนี่เหมาะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งซึ่งแนะนำให้คุณผู้ชมลองไปพิจารณาดูครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์สนับสนุนโดย พี ที ที Ultra Frost Diesel Premium จาก พี ที ที Station สวัสดีครับคุณโจ๊กครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมาแล้
หลังจากที่
วมันมาแล้วหลัง
เราไปเดินในงานมา
หลังจากมอเตอร์โชว์เมื่อตอนเดือนกรกฎาคม
ใช่
เดินไปแล้วถึงได้รู้ว่ามีตัวนี้ตัวใหม่ เอฟ เก้าร้อย
ร้อยอาร์
อาร์
แป๊บแป๊บ
แล้วก็
แป๊บเดียว
ไม่รู้ว่าทำไม มันถึงมาอยู่รายการนี้รายการแรกส่งมาทำไม
โอ้โห
ส่งมาให้ขี่
สุดยอด
B ต้องขอบคุณทางคุณโอมก่อนนะ ขอบคุณ บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto ก่อน
ครับ
นี่ขอโทษนะครับพลาสติกยังหุ้มอยู่เลย
อืม
นะยังใหม่ๆ
คือ
กิ๊บๆอยู่เลย
ใหม่ๆเลย
เขาบอกว่า
เหมือนให้เรามา run-in
เออเดี๋ยวกำลังจะบอกเขาบอกว่าพี่ช่วยเอาไป run-in หน่อยนะครับ สองคนคุณบอมกับคุณโจ๊กเอาไป
นะ
run-in หน่อยนะครับ
นะครับ
แต่ขอโทษนะคันนี้ผมไม่ขี่เลยนะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่แนวไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทาง อ่านี่บอกก่อนเลยบางคนบอกว่าทำไมขี่ได้ไหมได้
อืม
ถ้าจำกันได้ดีนะ Street Triple อาร์ เอส
Street Triple อาร์ เอส
เออ Triumph Street Triple อาร์ เอส ก็ขี่มาแล้ว
อืม
นะครับ แต่ว่ารู้เลยว่าทรง Naked เนี่ยไม่ชอบ ก่อนหน้านั้นที่เราเคยโจ๊กเคยเอา
อืม
Ducati มา ก็ลองขี่แล้วก็ไม่ใช่ทาง
อ่าฮะ ไม่ใช่ทาง
นะครับ เพราะนั้นวันนี้ ใส่เลยโจ๊กเป็นยังไงคันนี้
ใส่เลย นะวันนี้เป็นตัว Naked หนึ่งตัวที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่แรงจนดุดันมัน smooth แต่ว่า มันเป็นรถที่ ขี่สนุก ช่วงล่างดีมาก นะแล้วก็ด้วยส่วนทรงเอวของเขาเนี่ยขี่ smart มีสามารถเอาหลักๆเลยคนที่คิดว่า โหมดเมิดมันมีอะไรเยอะไหมโหมดมีอยู่สามโหมดนะครับก็มี Rain Road แล้วก็ Dynamic นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอสีอยู่แล้วนะครับกุญแจก็เป็นระบบ keyless นะครับรุ่นใหม่เป็นระบบ keyless อยู่แล้วนะครับ
รุ่นใหม่ๆเป็นนี้หมดแล้ว
พละกำลังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเหลือเฟือกับการใช้งานแนว Naked นะครับการใช้งานในเมืองหรือว่าออกเดินทางต่างจังหวัด นะครับก็เป็นรถที่ขี่สนุกนะครับหน้าจอคือเขาเรียกจะบอกว่าถ้าจะอธิบายระบบ ทั้งหมดเนี่ย โอ้โหน่าจะใช้เวลานานอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเอาที่หลักๆเลยก็คือ ช่วงล่างนะครับเป็นระบบไฟฟ้าด้านหลังนะครับเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ Dynamic อี เอส เอ ก็คือสามารถปรับ ไฟฟ้าให้เราว่าเอ่อ ตอนนี้เราเราขี่เนี่ย อาการเขาเรียกว่าโช้คด้านหลังเนี่ยมีอาการยังไงบ้าง
ปรับให้เลยเหรอ
นะครับปรับให้
เออว้าว
โดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้น ที่เราขี่มาเนี่ยเราเลยแทบจะไม่ต้องปรับปรับเปลี่ยนอะไรให้เขามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งที่เราลองเล่นที่แบบ โค้งสะพานอะไรเงี้ยเออมันสามารถ เกาะโค้งเนียนๆไปได้เลยนะครับด้วยด้วยยางหลังเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะ อันนี้อยู่ร้อยแปดสิบ ห้าห้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ เป็นยางของดันลอป ซึ่ง บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับ Pirelli นะครับนี่เห็นไหม ช่วงล่างเขาสามารถปรับได้ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็สปริง สามารถปรับได้ว่าขี่คนเดียวขี่สองคน หรือว่าจะมีสัมภาระด้วย
ครับ
นะครับ โดยโดยรวมแล้ว เมนูทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ย เยอะจริงๆนะครับสามารถซิงค์ มือถือ กับ ตัวหน้าจอได้ นะครับแล้วก็ไฟหน้าของเขาสามารถเปิดเป็น แอล อี ดี หรือว่าไฟใหญ่ได้
เฮ้ยผมชอบมีสัญลักษณ์ R ด้วยนะ
อ่านะ
เออ
อ่าอันนี้เปิดเป็น แอล อี ดี แล้วนี่เปิดไฟหน้าอ่านะครับ
ครับ ว้า
นะครับโช้คหน้าเป็น upside down นะครับเบรกเป็นของ Brembo นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงเกียร์สามารถเป็น quick shifter ได้แล้วก็จะมีตัว เอ บี เอส Pro เอ บี เอส Pro เนี่ยสามารถ กำเบรกในโค้งได้เขาจะ ประมวลผล ให้เราเราสามารถเข้าโค้งแล้วกำเบรกได้แล้วเขาจะดูองศาการเอียงของรถแล้วความเร็วเนี่ยเขาจะตัดทอนกำลังให้มันเข้าโค้งได้ถ้าเป็น เอ บี เอส ธรรมดาเนี่ยเวลาเราเบรกในโค้งเนี่ยรถมันจะตั้งตรง
อ๋อ
เวลาเบรกครับปุ๊บแต่ว่าอย่างเงี้ยเราสามารถเบรกแล้วมันก็ไปตามโค้งได้เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเขาเอาเอาแบบอย่างตัวพี่ๆไม่ว่าจะเป็นตัว
ว้า
จี เอส หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หรือแม้กระทั่งตัว เอส พัน ดับเบิล อาร์ เนี่ยเอาฟังก์ชันตัวนั้นมาใส่ให้เจ้าตัว เอฟ เก้าร้อย อาร์ ตัวนี้ด้วย
ก็ถือว่าน่าจะถูกอกถูกใจวัยรุ่น
ถูกใช่
สาย naked นะ
สาย naked
ที่สำคัญเลยฟังอย่างนี้แล้วผมบอกเลยตกใจจริงๆ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ถือว่าไม่ไม่แพงเลย
เออกับกับทั้งหมดที่ให้มาถือว่าไม่แพงเลยจริงๆ
อือฮึ ไม่แพงเลย
คือตอนแรกฟังแบบ ว่าอุปกรณ์ที่ให้จากโจ๊กนะ
อือฮึ
หน้าจอเบรกช่วงล่างไฟฟ้านู่นนั่นนี่ เอ บี เอส Pro อะไรคิดว่าต้องมีสัก ห้าแสน ปลายๆนะครับ
ใช่ เปิดมาสี่กว่า
เปิดมาสี่กว่าเลย
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นตัวห้าแสนกว่าก็มีก็เขาจะมี accessory ของเขาเพิ่มมา
เพิ่มเติมได้
เพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ว่า ด้วยเท่านี้เนี่ยผมคิดว่าก็คุ้มค่าแล้วแต่ผมไม่ชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยทรงนั่งเขามันค่อนข้างจะจะเอนไปข้างหน้าเยอะ
อืม
พอสังเกตจากอ่า handlebar เขามันจะขยับ มันไม่ได้แบบตั้งตรงอย่างนี้มันจะเอนไปหน้าหน่อยๆอ่า
คือจริงๆตรงนี้ถ้านั่นก็จะอยู่ตรงนี้นี่ดัดดัดไปข้างหน้าหน่อย
เวลามันก็จะเอนไปข้างหน้านิดนึง น้องๆน้องๆกึ่งๆสปอร์ตแล้วแหละ
ครับ
นะครับ
เขาเรียกว่าคนที่อาจจะไม่ชอบสปอร์ต
อืม
เนี่ยกึ่งกึ่งสปอร์ตอย่างคุณว่าเล่นตัวนี้ไปแค่นั้นเอง
กึ่งๆสปอร์ต อือฮึ
นะครับยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เก้าร้อย อาร์ นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto นะครับที่ส่งรถมาให้ทดสอบกันแล้วก็ใครที่สนอกสนใจไปลองขี่นะครับไปลองขี่ไปลองยืนไปลองคล่อมไปลองดูก่อนแล้วจะได้รู้เพราะว่าอย่างที่บอกไปอย่างผมเนี่ยพอลองเข้าเรื่อยๆรู้เลยว่าทรง naked เนี่ยถ้าผมขี่นะกลับไปทีไรนะปวดไหล่
เก่ง
เกร็งปวดไหล่เกร็งแล้วก็เวลาแบบว่า control รถอะรู้สึกแบบเกร็งสะโพกเกร็งเพราะว่า position ของพวก naked เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ย
อือฮึ
fairing ตรงเนี้ยจะใหญ่ขึ้นมา
อ่าฮะ
คือขาต้องเหน็บเข้าไปตรงเนี้ย
หนีบอ่า
อ่าหนีบถังเข้าไปอย่างนี้นะครับนั้นก็แล้วแต่ชอบนั้นต้องไปลองดูจะได้รู้ว่าเหมาะกับตัวเราหรือไม่นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณโจ๊กมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ